สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมคลิปปาฏิหาริย์พระผงรุ่นฉลองโบสถ์ของหลวงปู่ฝานอิสโร จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวเราลองมาชมคลิปดูนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ จะมีน้องท่านหนึ่ง เดินมาจะไปส่งพระเครื่องครับ พระเครื่องของหลวงปู่ฝานครับ อันนี้คือรอดตายหวุดหวิดครับ ย้ำนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ก็จะมีแหล่งอ้างอิงจาก Facebook Account ชื่อมังกรนะครับ มันก็จะเป็นเหรียญพระผงฉลองโบสถ์ที่น้องมันจะไปส่งนะครับ คือฉิวเฉียด แต่ว่าถ้าเดินมาอีกก้าวหนึ่งนี่ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ฝานครับ นี้หลวงปู่ฝานเมตตาจารให้จานเต็มเลย สวยครับ เหรียญสวยออกแบบดีพิธีดีครับ ใครยังไม่มีรีบเก็บเลยนะครับ ตอนนี้ราคากำลังขึ้นครับ ขอบคุณ